สวัสดีครับ เพื่อนๆผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆดูแบงค์นี้ก็เป็นแบงค์ธรรมดานะครับ เพื่อนๆนะดูแล้วก็เป็นแบงค์ร้อยธรรมดานะครับ แต่ถ้าเรากลับด้านมันจะแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีเหมือนมีรอยปะนะรอยปะตรงไหนเพื่อนๆดูเอานะ นี่ครับ มันจะมีเหมือนกระดาษกาวแปะไว้นะครับ เหมือนมีกระดาษกาวแปะไว้ แต่ไม่จริงนะ ผมพยายามอันนั้นออกมาแล้วมันไม่ใช่นะครับผมมีอยู่3ใบนะเพื่อนๆ แบบนี้นะ มีอยู่3ใบ ใบนี้เป็นใบที่3นะครับนะเป็นแบงค์ที่แปลกกว่าแบงค์อื่นนะครับไปสังเกตได้เลยนะครับ แบงค์นี้จะแปลกกว่าแบงค์อื่นนะครับนะแบงค์นี้มันจะมีแถบตรงนี้ไม่รู้มีอะไร เหมือนมีอะไรเป็นกาวมาแปะไว้นะ โอเคครับ สนใจสอบถามได้นะครับ